สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมากันกับ ห้า อันดับ Bestseller บอนสีที่กำลังขายดิบขายดีอยู่ณตอนนี้นะคะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ ว่ากันด้วยบอนสายด่างนะคะ มีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีค่ะ ด้วยสีสันและความงามที่เป็นเอกลักษณ์ของบอนสีเพชรเจ็ดสีนะคะ เป็นที่นิยมและต้องการทางการตลาดมากๆค่ะ ส่วนราคานะคะขึ้นอยู่กับราคาตั้งของผู้ขายค่ะ โดยที่เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ค่ะอันดับที่สองนะคะ นั่นก็คือบอนสีชายชนค่ะ บอนสีชายชนนะคะ ยังถือว่าเป็นบอนสีที่ติดตลาดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถือว่าเป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่ขายดีมากๆค่ะ โดยราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ แปดร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ อันดับต่อมาค่ะ อันดับที่สามนะคะ บอนสีเศรษฐีพันล้านค่ะ บอนสีชนิดนี้นะคะ ขายแบบนับใบกันเลยค่ะ ถ้ามีการกัดสีนะคะ ใบด่างเยอะๆนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น เลยล่ะค่ะ อันดับต่อมาเป็นอันดับที่สี่นะคะ บอนสีธาตุบางแก้วค่ะ บอนสีชนิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นบอนสีสายอาร์ตค่ะ ดูลวดลายบนใบของเขาสิคะ ทำให้คนสนใจและติดตามอยากมาสะสมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ส่วนราคาก็มาแรงเช่นกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นไปเลยล่ะค่ะ และอันดับสุดท้ายค่ะ มีชื่อว่าบอนสีเมืองเกาะเกร็ดค่ะ ความสวยเฉพาะตัวนั่นก็คือนะคะ ความด่างมากด่างน้อยนั่นเองค่ะ บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ถ้ามีใบที่ด่างเยอะๆนะคะ ราคาสูงอัพถึง หนึ่งหมื่น ได้นะคะ แต่ถ้าด่างน้อยๆก็อยู่ที่ประมาณหลักพันค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนราคาของบอนสีนะคะ ยังไม่เป็นที่แน่นอนยิ่งนักค่ะ ราคาขึ้นอยู่กับการตั้งราคาของผู้ขายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ